มิหน้าหลังๆนี่ดูเหมือนเรื่องราวที่เข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเบาบางลงไปนะ
<laughs> ค่ะ
น้องไบรท์มีความรู้สึกได้อย่างเห็นได้ชัดไหม
เออค่ะ
มีความรู้สึกไหม
ซาลง
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อน ไม่เกินประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้ใครต้องคิดว่าสำนักงานแต่งตำรวจแห่งชาติเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มีแต่เรื่องราวฉาวโฉ่ ในทำนองไม่เว้นแต่ละวันน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่อยากจะไล่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาใกล้ๆก็ตั้งแต่กรณีอะไรนะ อ่ากำนันนก
อ่ะค่ะ
ที่ไปกินเลี้ยง
ค่ะ
ตำรวจยกขบวนไปกินเลี้ยงแล้วตำรวจถูกยิง
ค่ะ อืม
โดยปืนตำรวจโดยตำรวจ ร่วมในการช่วยเหลือ ผู้ที่ก่อเหตุ และต่อมาก็เกิดประเด็นที่มีการตรวจค้นคงไม่ต้องอธิบายนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องฉาวโฉ่ เมื่อวานนี้น่าสนใจมากๆท่านผู้ชม นักข่าวไปสังเกตสังกาว่าที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการในสตช.ที่ปทุมวันน่ะท่านผู้ชมฮะ เงยหน้าขึ้นไปนะ นกอินทรี
เป็นรูปปั้นนกอินทรีกางปีกค่ะอยู่บนเทอเรสชั้นสองหันหน้าตระหง่านไปทางฝั่งวัดปทุมค่ะ
และดูจากขนาดความยาวปีกเนี่ยใหญ่นะน้องไบรท์
กว้างของปีกสองข้างเนี่ยความยาวประมาณสักเมตรหนึ่งนะคะ
อืม
ลำตัวของรูปปั้นนกอินทรีนี้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบเซนติเมตร
ขนสีเทาสลับสีขาว เบื้องต้น พยายามจะถามไถ่มีบางนายตำรวจให้ข้อมูลว่าสองเดือนที่แล้วนะ
มีช่างนำรูปปั้นนกอินทรีไม่มีใครทราบที่มาที่ไปตอนแรกเนี่ยเอามาติดตั้งคิดว่าเอามาติดตั้งเพื่อจะตกแต่งในอาคาร
แต่ปรากฏว่ามันไปโผล่บนหลังคา
ใช่ค่ะ
นั่นก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นกอินทรีเนี่ยตามตำนานเจ้าแห่งเวหาเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความมั่นคงและวิสัยทัศน์มองการไกลมิหนำซ้ำสง่างามสง่างามน้องไบรท์ยังไง
อ่า ค่ะ ว่ากันว่านกอินทรีเนี่ยเหมาะกับคนที่มีตำแหน่งเป็นผู้นำเป็นหัวหน้างานที่ต้องปกครองคนหมู่มากค่ะนิยมเอามาเสริมฮวงจุ้ยกันด้วยรูปนกอินทรีเพื่อเสริมบารมีของตัวเอง
นี่เห็นว่าเป็นสัตว์มงคลนิยมอันดับต้นๆในการเสริมฮวงจุ้ยนะ
เป็นสัญลักษณ์การเป็นผู้นำความยิ่งใหญ่ความสง่างามวิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกลอย่างแท้จริง
นี่ยังต้องไปแกะกันต่อแต่นักข่าวดูเหมือนไทยรัฐจะไปสืบสอบมาจนได้นะ
มีรายงานว่าผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เชิญซินแสมาค่ะ
อืม
มาปรับฮวงจุ้ยนอกจากมีรูปปั้นนกอินทรีแล้วอะค่ะตรงประตูทางเข้าฝั่งถนนพระรามหนึ่ง
ตรงข้ามกับแถววัดปทุมอ่ะ
ปรับ ใช่ค่ะปรับให้เล็กลงจากเดิมประเดิมเนี่ยประมาณหกเมตรเหลือแค่ห้าเมตรแปดสิบเซน
อ้าว
เห็นว่าเป็นไปตามคำแนะนำของซินแส
และมีการปรับภูมิทัศน์ย้ายศาลพระภูมิซึ่งเดิมเคยอยู่ด้านหน้าตรงประตูทางเข้าถนนพระรามที่หนึ่ง
ไปไว้ที่ด้านข้างของอาคารสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางค่ะ
แหล่งข่าวรายหนึ่งบอกกับไทยรัฐว่ายังไงนะ
บอกว่าก่อนหน้าที่ท่านพลเอกต่อศักดิ์ท่านจะเป็นผบตรค่ะท่านปรารภถึงภูมิทัศน์สถานที่ทำงานหลายจุดท่านบอกมันไม่เหมาะสมกับหน่วยงานราชการสำคัญอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยเฉพาะ
กองขยะที่ไปตั้งอยู่ข้างต้นไทรตรงหน้าตึกสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ
ดูแล้วไม่สง่างามแต่ตรงกันข้าม
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งควรจะต้องปรับเปลี่ยน
เชื่อกันว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องราวฉาวโฉ่เหม็นเน่าในสตชหลายต่อหลายเรื่อง
ตำรวจใหญ่น้อยทะเลาะเบาะแว้งกันเอง
นั่น เห็นไหม
เป็นความเชื่อค่ะ
อันนี้แหล่งข่าวบอก เพราะฉะนั้น ก็เลยทำการปรับภูมิทัศน์ย้ายบ้างทำความสะอาดบ้าง มันไม่ควรจะมีกองขยะไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเหม็นนะ
ค่ะ
นี่ อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจเอามาบอกกันก่อน ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ว่ากันไป ต่อไปนี้นกอินทรี มองไกลสง่างาม มีวิสัยทัศน์นะ <coughs> ว่ากันต่อไปท่านผู้ชมฮะ